ตรวจฟาร์มยามเช้าเจ้า วันนี้อากาศชื้นนะคะ เมื่อคืนนี้ มีน้ำค้างลง ก็ความชื้นในอากาศกำลังดี เราก็เลยไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายรอแห้งๆ เราค่อยรดนะคะ อันนี้ต้นวานิลาตาฮิติ นะคะ แข็งแรงสวยงาม นี่ถ้าดูนะคะ คนที่เอาตาฮิติไปปลูกนะคะ ก็ข้างล่างเนี่ย กอมันจะดูเล็กๆเนาะ แต่มันก็จะ เลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่พอตรงปลายเนี่ยมันจะอวบอ้วนแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ <coughs> ส่วนที่เรา ตัดขายให้กับลูกค้านะคะ ก็จะเป็น เถาใหม่นะคะ เขาเรียกว่าเป็นกิ่งตัดสดเนาะ ส่งนะคะ วันนี้ก็มี ตัดส่งลูกค้าอีกสองที่นะคะ ที่เชียงใหม่แล้วก็ที่อุบลนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ คุณยายเดินเลือกก่อนนะ ว่าจะเอาตรงไหน อันนี้เนี่ย เหลืองอ๋อยเลย ที่ดูว่าเหลืองอ๋อยนี่เป็นเพราะว่าตรงนี้เนี่ยแดดฟาดนะคะ เดี๋ยวก็จะต้องหาสแลนมาบังนิดนึง แล้วเดี๋ยวต้นเขาก็จะกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือเป็น กิ่งที่เจ้าตูบมัน กัดเล่นมั่งอะไรมั่งเราก็เอามาเกาะนะคะ แค่ไม่นานค่ะก็ ติดละนะคะ ที่บอกคือ ต้นวานิลาเนี่ยค่ะ มันอึดมาก วันไหนแบบเผลอๆเดินชนกิ่งหักนะคะ เราเอามาเกาะไม่นานนะคะ มันก็จะ งอกรากขึ้นมาได้เองนะคะ คือถ้าใครที่อยากจะปลูกเล่นนะคะ ก็เอาไปปลูกได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายเร็วนะคะ มันถึกมาก สำคัญคือ น้ำนะคะ แล้วก็ความชื้นต้องถึงนะคะ แล้วก็ปลูกในร่มเงานะคะ ก็จะดี แต่ถ้าร่มมากไปอย่างเงี้ย หรือแบบปลูกใต้หลังคาเงี้ย ก็มันก็จะบ้าใบเนาะ แต่มันก็จะไม่มีดอกไม่มีผลนะคะ ก็ต้อง ให้มีแสงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แสงรำไร แต่ก็อย่าร้อนมากนะ แล้วก็พยายามดูเรื่องความชื้นนะคะ ของเราอยู่ที่นี่เนี่ยกลางคืนมันชื้นอยู่แล้วน้ำค้างลงเนาะ ก็โอเคไม่มีปัญหา กลางวันเราก็จะพ่นหมอกไอน้ำเพื่อให้ความชื้นในอากาศบ้างนะคะ แต่ส่วนว่า ไอการพ่นนี่มันแบบมันจะแบบ ได้น้ำสมบูรณ์ขนาดนั้นไหมก็ไม่นะคะ ปกติเราก็จะ ลดสายยางด้วยนะคะ เพื่อให้ กาบมะพร้าวที่เอาไว้เลี้ยงต้นเนี่ย ชื้นๆนะคะ จะได้อยู่ได้ แล้วก็พ่นหมอกไอน้ำบ้างเวลาที่แบบว่าอากาศมันแห้งเกินนะคะ ก็ก็ค่อยๆดูกันไปค่ะ โดยรวมแล้วถ้าวางระบบไว้ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะคะ อันนี้ก็ที่บ้านนี้คุณตาคุณยายก็ดูกันสลับดูกันสี่คนก็ ก็สบายๆ